หลังเปิดเทอมทีไร กระเป๋าสตางค์ก็สั่นแรงทุกที จ่ายค่าเทอม ค่าเสื้อผ้า ค่ารถ ค่าอาหาร เอาให้มันครบสูตรกันเลย พ่อแม่สายแรงงานหรือว่าฟรีแลนซ์รับจ้างทั่วไปเนี่ย ถึงกับต้องพึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตลอดเดือน และวันนี้ก็มีตัวช่วยแล้วนะ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เงินดีดอกถูกคนช่วยมี กับเงินกู้ปันสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน เป็นโครงการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานทุกคนนะ โดยเฉพาะช่วงหลังเปิดเทอมแบบนี้ คุณสามารถยื่นกู้ได้เนี่ยสูงสุดถึง 10 ล้านบาท ผ่านทางสหกรณ์หรือว่าเครดิตยูเนียน ในสถานประกอบการ หรือรัฐวิสาหกิจ คือดอกเบี้ยต่ำมากนะ แค่ 0.5 ถึง 1.5% ต่อปี ผ่อนได้ยาวๆถึง 3 ปี และก็กำลังจะปิดให้กู้แล้วเนี่ย ภายใน 1 สิงหาคม 2568 นี้ ต้องรีบสปีดกันแล้วนะ เพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาให้บ่อยๆด้วย และไม่ใช่แค่ลูกจ้างบริษัทนะ ใครเป็นแรงงานอิสระเนี่ยก็มีข่าวดีอีก มีกองทุนนะสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้านเนี่ย ก็กู้ได้เหมือนกันนะ สูงสุด 50,000 บาทต่อคน แต่ถ้ารวมกลุ่มกันเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ สามารถกู้ได้ถึง 300,000 บาทเลยนะ เอาไปลงทุนต่อยอดอาชีพ ซื้ออุปกรณ์เปิดร้านทำได้หมด เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าช่างฝีมือและคนทำงานที่บ้านมากๆ ใครฟังแล้วสนใจอยากยื่นกู้เงินกู้ปันสุข ติดต่อได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน กรมสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงาน โทรไปที่ 026602180 หรือถ้าเป็นแรงงานอิสระหรือว่าใครที่รับงานไปทำที่บ้านเนี่ย ก็ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดได้เลย บอกเลยว่าเอกสารไม่วุ่นวาย พนักงานใจดี มีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยช่วยแน่นอน ใครฟังจบแล้วไปสมัครกันได้เลยนะ เพราะว่าเงินกู้ปันสุขเนี่ยวงเงินให้เยอะมาก สูงสุดถึง 10 ล้านบาท ดอกเบี้ยก็น้อยนะ 0.5 ถึง 1.5% ต่อปี ผ่อนชำระได้ 3 ปี กู้ผ่านสหกรณ์หรือว่าเครดิตยูเนียน แรงงานอิสระก็มีสิทธิ์นะ กู้ได้ตั้งแต่ 50,000 จนถึง 300,000 บาท และก็กู้ได้นะ ถึง 1 สิงหาคม 2568 นี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ